สำเร็จเป็นหนึ่งคัน ต่อไปเป็นคันแห่งความสำคัญวันรุ่นระทึกใจเพราะรถเฮามันรถมันต่ำกว่าของเพิ่นเด้ก็เลยจัดให้เป็นคันที่สอง <laughs> ไปเบิ่งกันว่ามันสิมาได้บ่ไปลุ้นกัน ติจักติจัก สุกมาสุกมา นั่นแหละโอ้เจ้าก็ใส่ขนาดเราใส่เหล้านี่เนาะ พี่เลือกเบิ่งกล้ามแล้วมึงเนี่ยเป็นมัดๆเบิ่งเราจับขาเบิ่งดูพอจับเบิ่งดูขานี่นะปาดจักปีแล้วพ่อนี่
64
64ปาดคน64ปี โอ้ยเบิ่งไขมันบ่มีจักหน่อยมีแต่กล้ามซีนเลยนี่ <laughs> มีแต่กล้ามซีนไขมันบ่มีจักหน่อยเลย เดี๋ยวไปเบิ่งสำคัญป่ะนี่คันของเขา ไปจัดไปป่ะนี่ ไปเบาไปเบา
ไม่ยาก
ทางโน้นเหรอ ไม่ยากครับ
โอ้
ฝั่งนู้นชิวๆ เอาแล้วเจ้า
เชือกไปไว้บนเก่าไป
เก็บเชือกแล้ว หมานบ่ ไหนไหน
ไปไปเหงาไป โอ้ โอเค ภาพตัวมั่งนั่ง
เอาง่ายแต่ว่าเบิ่งออกเด้อสิยากบ่บัดนี้ เดี๋ยวจักหน่อย ไปรุ่นกันไปรุ่นกันตอนขึ้นฟังบัดนี้
ครับ
น้ำก็ถือว่า อยู่ไกลอันนี้สมมุติว่าอะไรเครื่องฟังเนาะนี่ขึ้นมาน้อยหนึง ขึ้นมาน้อยหนึงเพราะว่าน้ำมันเริ่มลดลงไปถ้าหากว่าเข้ามาเมื่อวานหรือเมื่อก่อนนี่โอ้โหน้ำสูงเลยเต็มฝั่งพอดีแต่ว่าเข้ามาเมื่อนี้ก็ถือว่าน้ำเริ่มลดลงไปแล้วอันนั้นคือข้อดี แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเขาต้องไปรุ่นอีก ไปรุ่นอีกนั่นแหละของทางขึ้นนั่นแหละสิแนวไหนลงมาเนี่ยสบายแล้วแต่ว่าขึ้นนี่ต้องวัดใจกันอีกทีนึง อันนี้ฮอดกลางละกลางน้ำมันไหลแห้งจะเห็นว่ามีกระแสน้ำ กระแสน้ำ ขวบไหล น้ำกลางจะไหลไวหน่อยนึง แล้วก็ในมอง ตะฟังนี่มันสิแข็งแต่ว่า ขึ้นบันทางขึ้นเพิ่งเนี่ยมันจะเป็นร่องเลิกบัดนี้มันจะเป็นร่องเลิกอันนั้นขึ้นยากนิดนึง เราต้องใส่เป็น โพโลละจะสิไปได้ ยัง นะ เดี๋ยวก็พอไม่ได้กินข้าวดิ หอดแล้วหอดฟังแล้วหอดฟังแล้ว โอ้เบิ่งกล้ามเราขาเราบ่มีไขมันจักหน่อยเลยมีแต่กล้ามสิ้นล้วนๆเลย เลือกหลาย เลือกหลายแท้ๆเลือกหลายแท้ๆ โอ้ยเอ้าแล้วเฮือยังมาอยู่กลางทางบาดนี่ ฮะคือมีเฮืออยู่กลางทาง โอ้ คันพร้อมเราบอกเด้อ ไหนล่ะโซเฟอร์เฮือมาเบิ่งดูวิชาการน่ะ ได้บ่ ไปบ่
ไม่
ไปได้บ่ได้โอเค เลย
นี่ลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้ เป็นไงวะ ผ่านแล้วผ่านแล้ว เรียบร้อย อีก2คัน